สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็พบกับช่อง namopiwrad อีกแล้วนะครับ วันนี้นโมก็มาทำงานกับคุณแม่นะครับ ก็คือวันนี้นะครับนโมหยุดไปแล้วนะครับ คือปิดเทอมแล้วนะครับ นี่ครับนโมก็มาทำงานนะครับ ดูดิครับร่มรื่นมากเลยนะครับนโมชอบหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะครับ อันดับแรก บรรยากาศร่มรื่น นี่ครับ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับ นี่ครับ แล้วก็คือที่แม่นโมมาทำนะครับ เป็นแบบที่ศูนย์นะครับ ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าศูนย์คืออะไร แต่เดี๋ยวนโมจะอธิบายอีกครั้งนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ทุกคนต้นไม้ร่มรื่นเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่จุดนะครับ ถ้าไปแบบที่เป็นแบบที่วิ่งที่ออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะครับ จะใหญ่กว่านี้อีกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสวนปลูกมะนาวนะครับ นี่ครับ แต่ก็มีพืชพันธุ์ต้นไม้น้อยใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่เลย และที่นี่มีอย่างหนึ่งนะครับ ที่นโมชอบนะครับ นั่นก็คือหมานะครับ ตัวสีขาวนั้นนะครับนโมตั้งชื่อว่า ปุยปุยนะครับ ส่วนมีตัวสีน้ำตาลออกดำๆนะครับนโมเลยเรียกมันว่าด่างนะครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้เจ้าด่างหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ มันชอบมาเห่าทักทายนโมตอนลงรถนะครับ ส่วนปุยปุยไม่เคยเห่าครับ นี่ครับนโมก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนชมได้เท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนโมจะต้องกลับไปที่ทำงานของมามีนโมแล้วนะครับนโมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ